สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
ปินไหมปินไหมพี่น้องพี่ มืดตื้อๆเอาไหมเลย มันบ่เห็น เออ
เรียนแล้วก็นอนได้ ตอนนั้นจะเอาอยู่
เอาเลยไป
สวัสดีป้าลุงรอบสอง
ตอนนั้นมันมืดแห้งเนาะสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะพอๆกับซ่องเขยหล่าพี่น้อง งวด พอๆกันในวันที่ วันที่สิบหกเดือนยังบ่
สิงหา
บ่แม่น ก่อนเดือนเจ็ดนะนะจากมกราบ่น่าสิแม่น คันบ่แม่นก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเพอเฮา บ่จักมื้อจักวันฮู้จักแต่วันที่มื้อนี้ เลขออกเนาะขอให้พี่น้องสุขุสุคน มานหวยโรยเบอร์พี่น้องให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะทุกคนที่ชื่อละกันเนาะ ทุกคนที่ชื่อก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งคันมาถึงรางวัลที่หนึ่งก็อ่ะขี้ไล่ๆชุดๆก็ สองโตเนาะขอให้ถึงสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบหก มื้อรวยรวยรวยพี่น้องแต่ว่าเฮาสินี่ เฮาสิเสียเงิน เฮา สิไปซื้อหมูพี่น้องไปดีกว่าบ่ใกล้บ่ใกล้พี่น้องหมุนมาเลยนี่
หย่อนร่อนหย่อนหลังมือ
อืม เดี๋ยว เออสิเฮ็ดกินย้อนหลังวันเกิดน้องสาวหลาเนาะเฮ็ดหมู นี่จากเฮือนเฮาก็อยู่นี่ บ่ได้ไกลพี่น้องเอ้ย เพราะว่าจักสิไปหาหยังช่วงนี้เฮ็ดปวกก็บ่ออก ก็เลยต้องมา ใช้บริการ หมูเนาะมาซื้อหมูนำเขาลุง งานใกล้เคียงกัน โอ้ยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
มามามาเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาซื้อหมูน้องข้าวป้าเขาลุงพี่น้อง
อ่า
ขายแบบใดลุง
เห็ดขายเป็นถุง
ถุงเท่าใด
ถุงละร้อย
ขายเป็นถุง
แม่นละ
ถุงละร้อยพี่น้องขายเป็นถุงถุงละร้อย
นี่เด้เด้เราให้เราเบิ่งเลยพอ เด้ขายไปเลย
พี่ทั้งพี่
อยู่ทางกระเพียบบ่
เออกำลังเห็ดใส่ถุง
เออนี้
เออ
เออเพิ่นเฮ็ดใส่ทางพี่น้อง ถุงละร้อย นี่
เงินกีบสามสิบห้าพัน
เงินกีบสามสิบห้า พันเงินบาทนะถุงละร้อย เดี๋ยวสิเอื่นไปถามว่าสิเอาจากถุง เฮ้ย ลุงเราเฮ็ดขายถุงละร้อยได้ เอาจากถุง ว้ายคือมามาเบิ่งเองเนาะบ้านนี้ น้องสลาว่าเอาสองถุงพี่น้องถุงละร้อย
เออ
ถุงละร้อยบาท
ขอบใจเด้อ
โดยอ้าวลุง
เนี่ยแล้วจะมาให้ก็ได้
อ้าว
เงิน มีอยู่บ่
มาแม่มีอยู่อยู่ไหน
มีอยู่บ่
เออ
ในถุงเพื่อน
เออเพิ่นมีอยู่
เอารถเนาะมันอย่าลืมเด้
เออ เออ
เพราะว่าจังน้อยไปหันไปนี่
เออ
จ่ายไปเลยเดี๋ยวให้ป้าเราไปทอนมา
มันเด้อสิบ่หาเงินมาทอนก่อน
โดย หมูใหญ่เนาะลุงเนาะ
ใจขอบใจ
เออหมูใหญ่
โดยโดยป้า
สองถุงบ่เออเอาเบิด
มันหมูพอขายเพิ่น
เออ
นี่โลดมันจะไม่ยากทอน
หมูพอขายเพิ่น
โดย เอาไปย่าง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 อยู่ได้ในตู้เย็นกันแต่ย่างบ่หลาย
เออ
ซื้อ
หมูพอขายพอพอซื้อพอข้าวผมมาซื้อ
เราก็ต้องเฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเองพอได้ข้าวหัวอาหารมัน
แม่นสั้นมันก็
กินหัวอาหารนะ
มีแต่รูปกับรูปเนาะ
เออเอาไว้ไปหลายมื้อไปให้กินหัวอาหารไปนำคู่มื้อ
แม่น
จำเป็น
แต่ว่าเฮ็ดเองก็ได้ขายอยู่มันก็ถือว่าเออ
ได้ขายอยู่
พอเฮ็ดอยู่เนาะ
เออ
ได้ขายอยู่พี่น้อง
ได้ขายอยู่ไปเมื่อนั้นก็ไป แป๊บเดียวนึงก็เบิด
อืมแถว น้ำมงน้องแต่นี่บ่ลุง
เออแถวที่สว่างน้ำมงเฮาน้องแต่เฮานี่
อืมแถวบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
เออ
เพราะว่าช่วงนี้อึดเนี่ยกินได้ไปเมืองก็บ่ได้
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ลงตลาดอยู่ในเมืองก็
อืมเขาเจ้าบ่ลงตลาดช่วงนี้สวรรณเขตนี่ล็อกดาวน์พี่น้องเอ้ยแถวตัวเมืองได้ยินว่าห้ามไปห้ามมาเลยเด้ ห้ามสัญจรล่ะ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดเองก็ ถือว่า ได้ขายแล้วนะ
เออแถวบ้านใกล้กันนี่แหละ
อ่าแถวบ้านใกล้เรือนเคียงกัน โอ้เนื้อมันงามเนาะ
เอองามได้บ่ดีกว่า
เนื้อเป็นชั้นแบบโอ้ยโอ้
บ่ดีกว่าเออ โอ้
เปียงคักขนาดเลย
มันบ่มีดิ เอาข้าวมาซื้อไปลงตลาด
เอาก็เฮ็ดเองเนาะ
เฮ็ดเอง
คันมีพ่อค้าก็ เออ ขายเป็นโต
เออขายเป็นโต
ขอบใจเด้อขอบใจ
โดย ได้แล้วเราก็เมื่อพี่น้องเอ๋ยบัดนี้เมื่อเฮ็ดกินโลดนี่
เออ
หมูกระทะบ่หรือว่าสิเฮ็ดหยังไงก็ได้เนาะ
มามามามือนี้เบิดไว้พี่น้องเอ้ยขายดีมานี่
เออขายดีขายดีป้าให้ขายหมดไวๆ
ขายดีเท่น้ำที่แถวแล้วมือนี่
อ่าให้ขายดีๆให้ขายดีๆโดยแม่นรวยคู่คู่คู่คนมื้อนี้
เฮงเฮงรวยรวยโลพี่น้องมือนี้นะ รวยจนบ่มีสิกิน
รวยคู่คู่คู่คนมื้อนี้
มื้อนี้น่ะมื้อสำคัญนะมื้อนี้
เออ มือเลขออก มือรวยมือรวย ไฟมีตัวใดก็จัดไปพี่น้องเอ้ยเฮาสงสัยเลขหมูบ่จากเด้อ <laughs> ไป นี่แหละพี่น้องจากเฮือน ใกล้กันนำมาจากหลัดทาง แดดแดดมื้อนี้ ฝนช่วงใช้สิเมิดอีกแล้วมารอบนี้มาบ่หลายเลยฝนก็ได้ มาพอมายอมมาแย้ม สิเมิดอีกละ กลับมาทางนี้ก็ พากันจิ้มอย่างเดียว บ่ว่าสิเป็น น้องเมนนี่ บ่หรือว่าน้องสละเนาะ ชายจิ้ม คนนะผมก็บ่เก่าเก่าให้เลย
ยังผมยังเปียกอยู่
เออผมยังเปียกบ่ อีร้อยเฮ็ดหยังลอย อ้อมือกล้องเฮามื้อนี้ บ่ปากบ่ตีงเลย ถุงละโลพี่น้องอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดขายถุงละโลเพราะว่าเห็นเพิ่นติดใส่ซิ่งเด้ ถุงละโลโลละร้อยเนาะเพิ่นขายโลละร้อย
พี่น้อง หลังจากไปซื้อหมูมาก็ได้
มาสิมากินหมูกระทะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แต่ว่า เฮ้ย
เนี่ย
มันกินมันสำเร็จเลยเนาะ
สำเร็จรูปอยากเฮ็ดเองก็ได้
น้ำจิ้มสำเร็จ
มันอยากเฮ็ด
บ่มีมะพริกเด้
มันโอ้ยมันพริกแช่ตู้เย็นนั่นดิ
โอ้ย
มันหาวหมดแล้วบ่
อันมีมีอันผักอยู่
นะ
เก็บเอาผักผักอันบัวละพากับอันผักกาดขาวนั่นเด้อเฮ้ย
ประกาศเขาไปเก็บมาแต่ไส
<laughs> ในตู้เย็นเลย มาเฮ็ดหมูกระทะกินพี่น้องเอ้ยเห็นเขาเจ้ากินเลย คือว่า น้ำลายก็เฮยเยอะเยอะ
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่ามันจะขี้เกียจ
ได้กินแต่ <laughs> ได้กินแต่ แต่ล่าสุดก็ตอนนั้น พี่เพิ่นเลี้ยงทางนั้น แต่ตอน เผากะนะเฮ้ย <coughs> ล่าสุดนะ แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาบัดนี้นะ
บ่มีเวลาหรือบ่มีเงินซื้อ
ก็ทั้งสองอย่างล่ะเงินก็ คันว่าสิซื้อหมูกระทะก็พอได้กินอยู่เฮ้ยไก่ ก็ทั้งสองอย่างแหละพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะ คุมื้อนี้ อย่าเฮ็ดกระปิ้นกระป่อนติเฮ้ยมันสิย่างอยู่ติ
เอ้าจะเห็นอะไรมันตัวมันเป็นอันนี้
หมูสองร้อยเนาะงบก็บ่หลาย ในใจมันก็อยากกินเป็นพันพู้นแหละ
พอแล้วละ
โอ้ยบางก็บางเกินเท่า
มันจนนั้นมันบ่สุก เอาลงไปมันก็เปิบมันสุกเนาะ
มีเงินอยู่ห้าร้อยเนาะเนย
คนเฮ็ดเป็น
มีเงินอยู่ห้าร้อยก็ซื้อหมูสองร้อยไปซื้อของ ไปซื้ออั่นน้ำจิ้มกับอันนั้นก็เบิดร้อยหนึ่งเลย
โอ้เป็นตาคักอะไร เอาอยู่
เฮ้ยๆก็บ่ได้ยิน ไม้แทงบ้องหูซะบ่ เอาเลย
อืม
ไม้แทงบ้องหูบ่
มันหูตัวนะ
หูโตนั่นแหละ หมอสิหายไหม
เนี่ย
ซอยหมูก็สิหาย
โอ้บ่
ใส่ พอแล้ว
เนี่ย
อืม
กินจากคน
สามพร้อมให้ลูก กระป๋ากับลูกเจ้าเด้
ภายในอยู่หมู่ นี่เดี๋ยวลงนะ
อืม กินตามกำลังเฮานี่แหล
อย่างมัน โอ้มันเป็นแนวนี้เนาะ
้ว เจ้าของก็ อ่ะจักเธอสิหันแนวใด <coughs>
มันหลุด มันเขาเฮ็ดนั่นนี่มันตอนน้อยที่เนาะ
หมูกับหมูน้อย
บ่มันบ่ได้น้อยแต่ว่าคันเราไปซื้อมาเฮ็ดหมูกระทะมันก็ เขาก็ตัดเป็นตอนใหญ่ให้โลดเลย
บ่
อันนี้บัด
อันคือว่าแล้วเขาเจ้าแบ่ง
เขาขายเป็นถุงเนาะไอ้เนาะ
มันขายเป็นถุงถุงละร้อยเนาะ
เออมันก็ลงคนเช่นละมันก็เป็นอันนี้นะ
โอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเขยหล่ามักเด้อพี่น้อง สิดังไผก่อนเราก็ ถึงเวลาอันปรุงแล้วพี่น้องปรุงเราก็สิบ่ใส่ เครื่องปรุงหลายดอก
บ่มีไข่พี่น้องเราก็สิบ่ใส่
ขาดไข่อะเตอ
เอา
เลยเลย
ใส่แต่รสดี
อันนั้นเอามาให้แม่เลยเลย กระซ้ำกระซ้ำ
อืม
กระซ้ำมาใส่เครื่อง
รสดี ผงนัว
ให้มันเป็นแซ่บอยู่อัน เครื่องปรุงพู้นเนาะ
อืม
เออบ่แม่นอยู่น้ำซุป
โอ้ยมันก็สิแซ่บนี่แหละข้อยเบิ่งอะ คันปานนี่ แล้วก็ซอสพี่น้องซอสน้ำมันหอย ที่ราดไปเลย อ่ามันคือลงเหยาะๆแท้
ใช้แนวควรจ้ะพอแล้ว
พอใส่ลายเสียบลาย แนวคนบ่มีพี่น้องต้องบอกเลยว่าสิใช้มือ
โอ้ย
เดี๋ยวไปหาถุงยางก่อน คนมันบ่มือ แต่ว่าเราก็ใส่ถุงยางเพราะว่าคันคนมันบ่ทั่วดอก คั่นเลยจังสิเข้าเนื้อเข้าหนัง
เอา อาจารย์หาใบหนึ่งบอก ถ้วยสองใบ บ่วงหาก้าน เข้ากันนะบ่
เข้ากันแล้ว
ขาดแต่ไข่เนาะ
อืม
เพราะว่าไข่ก็แพง
บ่เป็นหยัง แพง ไข่เบอร์สี่แพงละร้อยกว่าบาท โอเค
อันนี้ใบหนึ่งน่ะ สีชมพูน่ะก็เอาโลด
เข้ากันแล้ว
เด้นั่นน่ะทางนั้นน่ะ
เอาก็ไข่มาใส่ทีหลัง
อ้าวคือมีไข่เฮ้ย
ไข่เป็นแพงอยู่โอ้ยบ่ได้เบิ่ง อ่ะเอาลงไปซะก่อน
โอ้
มีดโลดหาผ่านหาบวงเนี่ย นี่ ครบสุดบาทนี่ สองหน่อยพอ
ก็บ่ได้อยากสิบหน่วย
หมูบ่ได้หลาย ขั้นข้นไหมอีกพี่น้องเอ๋ย มีไข่มานำหลัง บาทนี้โว้ย สุดยอดพี่น้อง
แป๊บปะล่าล่ะพี่น้องเอ้ยงาน
ล่าแล้ว
อืม
เอาเบิ่งเท่านี้บ่เดียวนี่
อืม ตอนกินอย่าไปพบพ่อที่ซอกน้องสละอุ้ยจับสวัสดีปะลุง ผู้หา ผู้หาจานห้าบ่วงพี่น้อง หาเอาแหละจานกันสองหน่วยให้มาเลย
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเขยหล่าไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี
หนาเจ้านะ ดำอยู่